พระเอกปอทฤษฎีจากละครก๊วนคานทองกับแก๊งพ่อปลาไหลก็หยุดความเจ้าชู้ใส่สาววิกกี้สุนิสาในจอชั่วคราวแล้วออกมาเคียงคู่กับนางเอกสุดซี้แพทณปภาอีกครั้งหลังจากที่แจ้งเกิดมาด้วยกันตั้งแต่ละครเรื่องแรกเพื่อเข้ารับรางวัลญาณสังวรโครงการเชิดชูเกียรติและส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาสังคมน้อมรำลึกถวายพระเกียรติคุณสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกร่วมกับผู้จัดมือทองพี่หน่องอรุโนชานางเอกมิ้นท์ชลิดาอาแอสมบัติงานนี้การันตีว่านอกจอหนุ่มปอห่างไกลจากตัวละครในพีทเพลย์บอยลิบลับใครอยากเห็นหนุ่มปอพลิ้วต้องดูในละครก๊วนคานทองกับแก๊งพ่อปลาไหลเท่านั้นนะคะ และต่อเนื่องจากความหรูเลิศอลังการของมาดามฟองดูเมื่อวานนี้ทัพนักแสดงจากนางสาวทองสร้อยคุณแจ๋วหมายเลขหนึ่งก็เตรียมมาฟิตความพร้อมของเสื้อผ้าหน้าผมกันตั้งแต่เช้าวันที่ 2 ที่ตึกมาลีนนท์ช่อง 3 ทั้งน้องใบเฟิร์นนางร้ายหน้าใหม่ที่จะมารับบทเลขาจอมแสบของพี่ปอทฤษฎีวุฒิสุรินทร์กับบทหนุ่มมาดกวนชวนยีที่จะมาปอกลอกผู้หญิงทั้งเรื่องแพงพิชชาพัฒน์ภรรยาในนามที่เจ็บออดๆแอดๆของพระเอกและหนุ่มหน้าใสอูสมิธที่จะมาเกาะติดตามตื้อมาดามฟองดูของเราให้ยอมแต่งงานด้วยให้ได้งานนี้มาสเตอร์วันรับประกันความแซ่บเวอร์ค่ะ
ทำตัวป่วย <laughs> เล่นเป็นคุณแหววค่ะ เป็นคนเรียบร้อย แล้วก็อมโรคนิดนึง ขี้โรคตลอดเวลา นี้เล่นเป็นภรรยาพี่ปอ ก็จริง ๆ แต่งงานกันด้วยไม่ได้รักกัน แต่ว่าเหมือนจริง ๆ เราก็มีใจให้เขานิดนึงเพราะว่า
เราเป็นอะไรกันน่ะตัวเอง
คือจริง ๆ เราก็ประมาณว่าเป็นแฟนกัน โอ้นี่ร้ายเนี่ยนี่ร้ายเนี่ยแอบนอกใจคือจริง ๆ แล้วเนี่ยคือก็เหมือนว่าแอบชอบกันอยู่ไม่ได้แอบชอบก็คือว่าคบกันอยู่นะครับ แต่ผมเนี่ยก็แอบไปมีกิ๊กก็คือเราตัวเฮียนั่นเองนะครับ
ก็จริง ๆ เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งละครที่แบบเป็นละครคุณภาพดีๆ ที่พวกเราตั้งใจแล้วก็นักแสดงครบครันแบบนี้ก็มีหลายรสชาติมากค่ะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ
เผ็ดเปรี้ยวแสบแน่
ผู้จัดพี่เอิญนิธิท่าทางจะถูกโฉลกกับละครชื่อเรื่องยาวๆนะคะ ยังไงก็ทำออกมาให้เรตติ้ง และก็กระแสดีเว่อร์ๆเหมือนเรื่องก๊วนคานทองกับแก๊งพ่อปลาไหลที่ใครๆ ก็ต่างใจจดใจจ่อรอดูทุกคืนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ และวันนี้ก็มีฉากเด็ดของทั้ง